สวัสดีครับวันนี้วันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2567 นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่แปลงหญ้านาหนองโมงอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แปลงหญ้าแพงโกล่าของเรา บ่ได้อัปเดตพัฒนาการ ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งพอปานใดนะครับ เพราะว่าด้วยภารกิจ ในหน้าที่การงาน แล้วก็ช่วงเวลามาตัดนะครับก็บ่ได้ ตัดอันบ่ได้ถ่ายทำนะครับบ่ได้เอาเทปวิดีโอมาฝากพี่น้องนะครับฟ้าวตัดแล้วก็ฟ้าวเมื่อ นะครับ มื้อนี้เราก็มาตัด หญ้าแปลงล่างนะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่บ่ทันได้แก่คือหมู่นะครับ แปลงอื่นนี่รู้สึกสิแก่ แล้วก็ใบแห้งนะครับ ก็มีแปลงนี้ที่ยัง หญ้ามีความยาวแล้วก็ยังมีสีเขียวอยู่นะครับ ก็เลยมาตัดไปให้งัว ช่วงนี้พายุเข้านะครับอากาศครึ้ม มื้อเช้านี่ก็ฝนตกนะครับอยู่อำเภอหนองพอก ฝนตกช่วงเช้า เฮาก็เลยถ่าให้มัน มีแดดมีลมจักหน่อยนะครับ หญ้าเฮาจะได้บ่ได้เปียก เวลาเฮาตัดไปให้งัวเฮากินเนี่ยมันก็จะบ่มีกลิ่นนะครับ สภาพหญ้าบ่ได้มาเอา โดนนะครับโดนๆมาเอาเทื่อนึง เพราะว่าใส่แปลงหญ้าลูซี่นะครับอยู่ติด กับคอกงัว หญ้าแปลงนี้ก็ จะได้มาตัดช่วงกลับบ้านนะครับมีรถมาแจ อายุหญ้า ก็สิได้หลายเดือนแล้วนะครับ ความยาวหลายแล้ว ความหนาบ่ต้องพูดถึงครับหนาตึ๊บนะครับ นี่ฮะอีกแปลงหนึ่งหนาจนว่า บ่เห็นหยังเลย แต่ว่าหญ้ามันแก่นะครับก็เลยบ่ทันได้อยากตัดไปให้งัวกิน ก็เลยมาย้อนเอา แปลงที่เขาเอาขี้งัวมาใส่นี่ หนาตึ๊บนะครับ หนาทั้ง หญ้าหนาทั้งหญ้าดอกม่วงนะครับหญ้าแพงโกล่ากันนะหญ้าดอกม่วงกันนะ เราต้องหาเวลามาทำการ จัดการนะครับ ตัดออกกำจัดวัชพืชไปในตัวนะครับ แต่มัน ความหนาของหญ้าเฮานี่ได้พลังของขี้งัวกับพลังของปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาจัดการนะครับ มื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้ว เอามาฝากพี่น้องนะครับเพราะหายคิดฮอดคิดถึงกัน มื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ